นะครับว่าการนอนหลับที่ดีเนี่ยจะมีผลต่อการมีบุตรยากหรือง่ายอย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถบอกได้เลยว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ หรือการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ มีผลทำให้มีบุตรยากได้นะครับ เพราะว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอหรือไม่มีคุณภาพนั้นนะมีผลต่อทั้งสุขภาพของทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ ต้องการที่จะมีบุตรง่ายนะครับ ก็มีหลักปฏิบัติง่ายๆครับ ก็ขออนุญาตสรุปเป็น 3 ข้อนะครับ สวัสดีครับท่านผู้มารับบริการคลินิกนวบุตรสยามนะครับ ผมนายแพทย์สมนิมิตร เหลืองรัศมีรุ่งนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรักษามีบุตรยากนะครับ ประจำอยู่ที่คลินิกนวบุตรสยามนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 มีนาคมครับ เป็นวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนมีนาคมนะครับ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งสมาคมการแพทย์เพื่อการนอนหลับแห่งโลกกำหนดให้วันศุกร์ที่ 2 ของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นวันนอนหลับโลกนะครับสำหรับปีนี้ก็มีคำขวัญด้วยนะครับว่า Make Sleep Health a Priority นะครับ ก็เป็นการส่งเสริมให้พวกเราตระหนักให้ความสำคัญกับการนอนหลับนะครับ ซึ่งการนอนหลับมีผลต่อสุขภาพโดยรวมอย่างมากนะครับ รวมถึงเรื่องการมีบุตรด้วยนะครับน่าคิดนะครับว่าการนอนหลับที่ดีเนี่ยจะมีผลต่อการมีบุตรยากหรือง่ายอย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถบอกได้เลยว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ หรือการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ มีผลทำให้มีบุตรยากได้นะครับ เพราะว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอหรือไม่มีคุณภาพนั้นมีผลต่อทั้งสุขภาพของทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับเรามาเริ่มกันจากคุณผู้หญิงนะครับ เราพบว่าคุณผู้หญิงที่มีการนอนหลับที่ไม่เพียงพอนะครับ จะทำให้การทำงานของฮอร์โมนเนี่ยเกิดความแปรปรวนนะครับทำให้รอบประจำเดือนเนี่ยผิดปกตินะครับ อาจจะมาไม่สม่ำเสมอนะครับทำให้การตกไข่ไม่เป็นไปอย่างปกตินะครับ หรือตกบ้างไม่ตกบ้าง หรือมีภาวะไข่ตกยาก ซึ่งก็จะส่งเสริมให้มีบุตรได้ยากนะครับส่วนคุณผู้ชายนะครับ ก็พบว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอนะครับ การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพนะครับ จะทำให้การสร้างอสุจิเนี่ยลดลงนะครับ ทั้งในแง่จำนวนและคุณภาพนะครับ รวมถึงการทำงานของฮอร์โมนเพศชายนะครับ ที่เรียกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ ก็จะทำงานผิดปกติไป ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีบทบาทโดยตรงต่อการสร้างอสุจิ และก็สุขภาพทางเพศของคุณผู้ชายนะครับ ฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอ ถ้าเราต้องการที่จะมีบุตรง่ายนะครับ ก็มีหลักปฏิบัติง่ายๆครับ ก็ขออนุญาตสรุปเป็น 3 ข้อนะครับ ข้อที่1เนี่ยจะต้องนอนหลับพักผ่อนเป็นจำนวนชั่วโมงที่เพียงพอนะครับ ซึ่งก็จะตกประมาณวันละ 7-9 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ ควรจัดสรรเวลานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ข้อที่ 2 ควรให้การนอนหลับเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอนะครับ เข้านอนและตื่นนอนตรงเวลาทุกวันนะครับทำให้นาฬิกาของชีวิตเนี่ยมีความอัตโนมัติ และจะทำให้สุขภาพทุกด้านนะครับ จะดีขึ้นรวมถึงสุขภาพทางด้านการเจริญพันธุ์ด้วย สุดท้ายที่ลืมไม่ได้นะครับ อย่าลืมจัดสิ่งแวดล้อมของการนอนนะครับ ให้ดีนะครับ เพื่อให้การนอนหลับของเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับ แสงสว่างควรไม่มีนะครับ ควรมีความมืดที่พอดี มีความเงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ แล้วคุณภาพการนอนหลับของทุกท่านจะดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพทางด้านการมีบุตรด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเตรียมการมีบุตรนะครับ